สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจัดมาให้แล้วนะคะรถคู่แฝดนะคะสองคันนี้นะคะเป็น Hyundai H1 Elite นะคะปี สองพันสิบแปด นะคะทั้งสองคันนี้นะคะเหมือนกันแทบจะทุกจุดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเลขไมล์นะคะราคานะคะปีนะคะแต่ว่ามีฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะคะที่แตกต่างกันออกไปนะคะเดี๋ยวมีอะไรแตกต่างกันบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยนะคะคันนี้นะคะ Hyundai H1 Elite ปี สองพันสิบแปดนะคะกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าโฟกแบบนี้แบบเดิมของโรงงานเลยนะคะไม่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะคะแต่ว่านี่มีสปอตไลท์นะคะติดเพิ่มมาให้นะคะไม่ว่าคุณจะขับรถไปต่างจังหวัดจะส่องอะไรเห็นหมด นะคะไฟเป็นโปรเจคเตอร์ทุกอย่างตามแบบโรงงานหมดนะคะด้านข้างเป็นยางดันลอปล้อแม็กเดิมนะคะจากโรงงานเลยก็ยางได้ปียางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะยางใหม่เหลือเลยนะคะ ด้านข้างอ่าด้านข้างก็เป็นแบบเดียวของโรงงานเลยนะคะกระจกมองข้างนะคะกันสาดฟิล์มกรองแสงติดให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็คันนี้นะคะเป็น Elite นะคะติดฟังก์ชันมาเพิ่มเติมนะคะเป็นประตูดูดอ่าซึ่งประตูดูดก็ประหยัดแรงเราได้อีก นิดนึงนะคะอ่า อ่าเขาก็จะดูดอัตโนมัติ คันนี้นะคะติดโครเมียมเพิ่มขึ้นมานะคะนี่อย่างนี้เลยนะคะมีกล้องมองหลังจ้ะแล้วก็มีเซ็นเซอร์หลังสี่จุด ส่วนภายในนะคะคันนี้นะคะติดจอเพิ่มมาให้นะคะด้านในนี่เป็นจอ Android จอทัชสกรีนนะคะพวงมาลัยเดิมนะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะเดิมตรงรุ่นของ Elite เลยนะคะคันนี้นะคะเลขไมล์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเก้า กิโลรถปี สองพันสิบแปด นะคะภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนัง อ่าติดจอกลางอะไรมาให้เรียบร้อย นะคะ อ่าจอ Android แล้วก็ ภายในนะคะตกแต่งลายไม้แล้วก็คันนี้นี่ติดม่านให้แล้วรอบคันนะคะ ต่อไปห้องเครื่องจ้ะ ด้านห้องเครื่องนะคะตรงนี้อ่าฝากระโปรงนี่เดิมๆเลยนะคะ คันหน้าเดิมๆนี่รถไม่มีอุบัติเหตุรถไม่ชนนะคะ รถใช้งานไม่เยอะนะคะคันนี้รถปี สองพันสิบแปด วิ่งไป เจ็ดหมื่น โลนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะเราไปดูอีกคันหนึ่งกันบ้างดีกว่า ว่ามีความแตกต่างกันตรงไหนบ้าง คันนี้นะคะเป็น Hyundai สองจุดห้า Elite นะคะเป็น Hyundai H1 นะคะคันนี้นะคะเป็นรุ่นปี สองพันสิบแปด นะคะสิ่งที่แตกต่างจากคันเมื่อกี้นะคะก็คือนี่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศา นะคะ ด้านหน้านะคะก็เป็นแบบเดียวของโรงงานเลยนะคะ ด้านหน้าไฟโปรเจคเตอร์ ด้านข้างตรงนี้อ่าเป็นยางมิชลินนะจ๊ะ แล้วก็นี่มีกล้องที่ติดเพิ่มเติมมาให้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าเป็นกล้องที่ติดเพิ่มนะคะ ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะ กล้องสามร้อยหกสิบองศา ประตูนะคะ ประตูของ Elite นะคะ เป็นประตูธรรมดา อ่า ภายในก็จะเหมือนคันนั้นเลยนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะสามแถวด้านหลังนะคะ อ่า ติดจอนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว ด้านหน้าก็ติดจอมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จอที่ติดเพิ่มเติมขึ้นมา ก็เลขไมล์นะคะ รถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบหก กิโล ก็ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันบ้างค่ะ มาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ฝากระโปรงเดิมนะคะ น็อตไม่ขยับเลยนะคะ ทั้งสองคันนี้นะคะ รับประกันได้เลยนะคะ รถสวยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนอ่าสำหรับรถสองคันนี้นะคะ เป็น Hyundai H1 Elite นะคะ ปี สองพันสิบแปด ทั้งสองคันนะคะ ราคานะคะทั้งสองคันนี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นให้เป็นราคาเท่ากันไปเลยนะคะ อยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะกำลังมองหารถครอบครัวอยู่นะคะ ในราคาล้านนิดๆนะคะ ติดต่อกันเข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ได้เลยนะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่สนใจฮุนไดรุ่นอื่น ๆนะคะ ก็ของเรานะคะก็จะมี เจ็ด ที่นั่ง สิบเอ็ด ที่นั่งนะคะ Grand Starex นะคะ Impressive นะคะ หรือว่ารุ่น Deluxe รุ่นอื่นๆ เราก็ยังมีอยู่นะคะ มีให้เลือกมากกว่า ยี่สิบห้า คันสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจติดต่อกันเข้ามาเยอะๆนะคะ เรามีบริการดีๆ แล้วก็โปรโมชั่นดีๆ อีกมากมายนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ